สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Love Intelligence ครับอันนี้เป็นเรียกว่าเทปพิเศษที่คุณวิทย์เขามีข่าวข่าวหนึ่งว่าไงครับคุณวิทย์อันนี้
เพื่อนผมไปอ่านตามเพจมาเพจอีจันนี่แหละครับ
ครับ ครับ
ก็เพื่อนว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเรื่องราวนะครับผมที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาให้โอกาสผู้ชายคนหนึ่ง
อืม ครับ
โดยประวัติผู้ชายคนนี้เนี่ย
อืม
ทั้ง เสพยา
เสพยาด้วย
มีประวัติติดคุกมา
ติดคุกด้วย
แล้วทีนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ให้โอกาส
อืม
ที่จะรักผู้ชายคนนี้
ครับ ครับ
ประเด็นคือว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับข่าวออกมาว่าผู้หญิงคนนี้ถูกผู้ชายเนี่ยฆ่าตายแล้ว
ครับ ฆาตกรรมเลย
ใช่
อ่าโอ้การไปนี่คือไปให้
อ่า
ผู้ชายคนนี้เคยฆาตกรรมด้วยใช่ไหม
โอกาส
ใช่เคยประวัติมาเขาเคย
ประวัติเคยมี
บอดเคยมีอ่ะ
ติดคุกมาใช่ครับ
อ่าฮะ คราวนี้ผมเข้าใจคำถามของคุณวิทย์นะครับก็คืออยากจะถามว่านะครับ คนที่มันเคยมีประวัตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ความรุนแรง
อืม อืม
นะครับประวัติเจ้าชู้ประตูดิน
อืม
หรือว่าประวัติไปถึงอย่างเงี้ยนะฮะมีการฆาตกรรมใช้ยาอะไรก็ตามนะครับหรือว่าประวัติอะไรสักอย่างที่ทำมาในตลอดชีวิตเนี่ย
อืม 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 อืม
ถ้าเกิดเขาบอกว่ามาถึงอะกลับตัวละ พี่แผนว่าคนเราหรือผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงแล้วกันนะครับทราบมาไอ้ผู้ชายมันตบนี่โอ้ยเมียเก่ามันตบมาสองคนละ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเขาบอกว่าเขาเลิกพฤติกรรมนี้ละ
อืม
หนึ่งเชื่อได้ไหม สองคนเราควรจะให้โอกาสคนไหม อันนี้สองคำถามนะสองคำถามนะ
อ่า โอ้วันนี้ใช้คำถามยากนะคะคำถามยาก
หนึ่งพฤติกรรมที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยในทางสมองมันคืออะไรก่อนนะอย่างที่พี่แพนเคยบอกมันมี
อืม อืม
pathway หรืออะไรยังไงฮะ
อ่า คืออย่างที่เคยเล่าในเรื่องโกหก
ครับ
ในเรื่องโกหกเนี่ย
ครับ
คนที่เคยโกหกถ้าคุณกิ๊กจำได้
ครับ
โกหกครั้งที่หนึ่ง
ครับ
จะมีครั้งถัดไป
ครับ
แล้วก็จะมีครั้งถัดไปและมีการเพิ่มพฤติกรรมไปเรื่อยๆ
อัตราพวกนี้ไปเรื่อยๆอ่าฮะ
อัตราพวกนี้ไปเรื่อยๆ และเส้นมอรัลมันก็จะลง
มันจะลงอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคือคนที่
ทำพฤติกรรมอะไรซ้ำ
คนที่กล้าที่จะทำร้ายภรรยาตัวเอง
ๆอืม
ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ลงมือแล้วผัวเลยเนี่ย แสดงว่าสมองส่วนของ control ยับยั้งไม่มีแล้ว
สมองส่วน control นะพวก prefrontal อะไรพวกนี้นะฮะสมองส่วนหน้าสมองสติ
อ่า ใช่ช่วย สติดึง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 ไม่ให้ทำร้ายเนี่ย
ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
อ่าฮะ
ไม่มีแล้วพอทำหนึ่งครั้ง
ครับ
ครั้งถัดไปมีไหมล่ะ
ส่วนมากพวกถ้าตบมันก็ตบไปเรื่อยๆก็เห็นบอกตีกันโอ้โหสารพัดอ่าฮะ
มาใช่ มาเรื่อยถูก
เขากลับตัวได้ไหมพี่อ่านหนังสือธรรมะมาละวันนี้อ่านท่านวอวันนี้อ่านท่านพุทธทาสมาสักสองเล่มผมคิดได้ละ จริงไหมพี่แผนเชื่อไหมในทางสมองมันจริงไหมอ่านหนังสือหนึ่งเล่มแล้วสามารถพลิก pathway สมองตัวเอง
มันสร้างร่องไปแล้ว เปลี่ยนได้
มันสร้างร่องไปแล้ว
มันสร้างร่องไปแล้ว น้ำไหลไปทางนั้นแล้วแต่
นะฮะคือพฤติกรรมเหล่านี้มันเหมือนเป็นร่องในสมองพอมันทำปุ๊บมันเหมือนมันเป็นร่องละอ่าฮะ
แต่จิตใจที่ อยากเปลี่ยนมันมาที่ทางนี้
ครับ
อยากเปลี่ยนแต่ยังไม่เริ่ม
อยากเปลี่ยนแต่ยังไม่เริ่มอ่าฮะ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือมาละผมอ่านมาแล้วจบเล่มผมอ่านท่านพุทธทาสมาละ
แต่ไม่ได้ปฏิบัติ ปฏิบัติไหม ยังไม่ได้ปฏิบัติแสดงว่าลองสร้างหรือยัง
ยัง ยัง
ยังถ้าเกิดอาการไปตกกระตุก nerve
ไป trigger มัน
ไป trigger
เหมือนกับเป็นเหนียวปึ้ง
nerve ตัวนี้ปึ๊บ ไปทางเดิมเพียอีกต่อ
เพี้ยต่อหรือถ้ามีชู้ก็มีอีก
ใช่
ใช้คำด่าทอคำหยาบก็ด่าอีกนะฮะหลอกก็หลอกอีกนะฮะ
แต่อีก เพราะฉะนั้น หลอกอีกคือกลับเส้นทางเดิม
กลับเส้นทางเดิม
กลับเส้นทางเดิม
อ่ะโอเคคราวนี้มันเลยไหลอันนี้เข้าใจแล้วนะฮะว่าสมองเนี่ยพอมันเป็นร่องไปเรียบร้อยแล้วที่มันซ้อไอ้เรื่องนี้มันฝังพวกนี้ทำมาเป็นสิบสิบปีบางทีมันฝังลึกเลยใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่
ลึกเป็นเหมือนกับว่าเป็นสันดานแล้วกัน
สันดาน
เขาบอกขุดยากอ๋อที่เขาบอกขุดยากนี่มันอยู่ในสมองนี่เองพอมันเป็นร่องไปแล้วมันโอ้โหมันจะขุดขึ้นมาคำถามที่สอง หนูควรจะให้อภัยหรือว่าหนูควรจะให้โอกาสไหมพี่แปนพูดอย่างนี้เหมือนไม่ให้โอกาสคน
โจทย์ข้อนี้ยากมากเลยนะ
อ่า ครับ
โจทย์ข้อนี้ยากมากการให้โอกาสแปลว่าอะไร
อ่า
ให้โอกาสโดยการที่หนึ่งคุณจะไปซ่อมเขาหรอ
นี่คือผู้หญิงคิดเขาบอกเขาเลิกแล้วค่ะเขาเลิกพฤติกรรมนี้ละเขาคิดได้ละ
โอ้
มาแต่งงานกับผมเถอะ
อ่า
ฟังอย่างนี้แล้วมันควรจะให้โอกาสไหมคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวพูดไปพูดมาเหมือนคนไม่ให้โอกาสคน
คบมากี่ปี
อุ้ยกันหลักเดือนอยู่แล้วฮะเพิ่งคบกันมาอ่าฮะ
อ่า คบหลักเดือนจะ ให้โอกาสก็คือต้องมีระยะห่าง
ต้องมีระยะห่างอย่างแรก
ต้องมีระยะห่าง
อ่า
อันที่สองคือต้อง observe คือสังเกตพฤติกรรม
ครับ
ทุกอย่างกลับมาทุกอย่างในการคบกัน
ครับ
มันกลับมาเป็นเชื้อเหมือนเดิมได้
อืมอ่าฮะร่องนี้มันยังมีอยู่นะครับ
ร่องเนี้ย ยังมีอยู่
ดังนั้นต้องมีระยะห่างแล้วค่อยๆลองเข้าไปดู
เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นสมมุติว่าไปกินข้าว
ครับ
บอยมาเสิร์ฟแล้วทำ
อาหารหก
อาหารหก
ครับ
โอ้ยด่า
เช็ด
เช็ดเลย
แสดงว่ายังเหมือนเดิม <laughs> ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม มองไว้ดีๆนะ
อือฮึ
ถ้าอย่างนี้ เขาก็จะเล่นกับคุณ
เดี๋ยวพอ trigger ขึ้นมาเปี้ยเนี่ยไปอีกแล้วอ่าฮะดังนั้นพี่เชื่อว่าไอในทางสมองเนี่ยอะไรที่มันทำเป็นพฤติกรรมซ้ำมายาวๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะพลิกกลับมา
เอาอีกแล้ว ยากนอกจากเขาจะเปลี่ยนตัวเองแต่แม้ถ้ามาปากมาบอกว่า
ยาก อือฮึ ผมเปลี่ยนแล้ว
ผมเปลี่ยนแล้ว
อ่าฮะ
ปากบอก
ปากบอกแต่ร่องสมองมันเหมือนเดิม
ปาก ใช่แล้ว
ยังมันไม่ได้
มันไม่เปลี่ยน
อ่าฮะ ดังนั้นถ้าให้แนะนำจริงๆถ้าพบไปแบบอย่างเงี้ยอย่างที่ประวัติอย่างที่คุณวิทย์เล่ามาเนี่ยใช้ยาด้วย มีการเรียกว่ายับยั้งชั่งใจไม่ได้จนไปถึงทำร้ายจนไปถึงฆาตกรรมอะไรทั้งหลายทั้งปวง อันนี้แนะนำก็คือว่า
คุณกิ๊กทราบไหมคะว่า
ครับ
ปัญหาของที่ตอนนี้เราเจอเนี่ยพวกคนที่ใช้ยาส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ควรจะออกมาเลย เพราะสมองส่วนของ middle frontal cortex ของเขาเนี่ย
ครับส่วนควบคุมนะตัวคุม
ศูนย์ควบคุมของเขาเสียไปแล้วเพราะฉะนั้นคือ
อ่าฮะ เสียไปแล้ว อ่าฮะ
การที่ส่วนสติส่วนสัมปชัญญะ
ครับ ตัวคุมไม่มี
ไม่มี
ตัวคุมไม่มี
เพราะฉะนั้นออกมาเนี่ยดูปกติหมดเลย แต่เมื่อไหร่ที่ฮอร์โมนบางอย่าง
อ่าฮะ
trigger
ตึ้งเข้าไปถึงตรงนั้น
ตึ้ง เป็น
มีมีดก็มีมีดก็มีดมีปืนก็ปืนมีอะไรก็
มีมีดก็แทง จำไม่รู้จำข่าวที่ แย่งโทรศัพท์มือถือกันแล้วแทงแทงแทงเนี่ยเลยได้ไหม
ไอโฟนตอนนั้นจำได้อ่าฮะ
อ่า จำได้ไหม
ครับ
นั่นก็คือ คนร้าย
ครับ
ติดยา
อ่าฮะ
แล้วออกจากคุกเหมือนกัน
อ่าฮะ
แล้ว การควบคุมของเขา
คือยาทำลายตัวคุมไปเรียบร้อยแล้ว
ถูกแล้ว
นะครับดังนั้น เขาไปรับโทษมาแล้วนี่เขาสำนึกไหมหรือว่าตัวคุมเสียแล้วเสียเลย
ตัวคุมเสียแล้วไง
เสียไปแล้ว
การเสียของสมองตรงนั้นคือไม่มีการทดแทนแล้ว
อ้าวสมองสร้างกลับคืนได้ไหมฮะใช้เวลา
เนอะเซลล์เสียแล้วเสียเลย
5 ปี
เสียแล้วเสียเลย
10 ปี
เสียแล้วเสียเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีคือคุณกิ๊กจำความจำตอนคุณกิ๊ก10 ขวบกับคุณกิ๊กตอนนี้เหมือนกันไหม
นะฮะ เอาไม่เหมือนสิพี่
มันก็เสื่อมลงไง
เอามันเสื่อมลงไปอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคือร่างกายเนี่ยเราสร้างเซลล์ประสาทไว้เป็นพันพันล้านตัว
ครับ
เพื่อที่จะเอาไว้ทดแทนไอ้ตรงที่มันจะเสียไป
ที่เสียไป
แต่คือเสียทุกวัน
แต่มันตายแล้วตายเลยใช่ไหมฮะเหลือ 900เหลือ800เหลือ700แล้วลงมาเรื่อยๆอ๋อคนแก่ก็เป็นอัลไซเมอร์กันไป
ตายแล้วตายเลย ถูกเพราะฉะนั้นไม่งั้นอัลไซเมอร์จะมีไหมคะ ถูกต้อง
นะฮะดังนั้นนะครับให้โอกาสคน
คิด
คุณต้องดูดีๆ
ใช่แล้ว
ถูกไหมฮะ
ใช่ประวัติติดยามาอย่างนี้
นะฮะ ประวัติเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรเพราะว่าบางส่วนนะครับถ้ามันเป็นร่องลึกไปเรียบร้อยแล้วมันเป็นเหมือนกับสันดานแล้ว
ใช่
นะครับมันมาพลิกภายในวันเดียว2วันยากนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่ามีการประวัติการใช้ยาใช้ความรุนแรงอะไรพวกนี้นี่พี่แพนบอกมันเสียแล้วนะ
ใช่
มันอาจจะไม่เสีย100นะพี่นะมันสมมติ100มันอาจจะพังไปเหลือ60 50
แต่คุณจะกลับไปเป็นคุณจะเป็นโนมให้เขาเหรอ
<laughs> ดังนั้นไปหาคนที่คิดว่าสามารถจะเรียกว่า คุยกันรู้เรื่อง
ใช่
นะครับ
ใช้เหตุผล
ใช้เหตุผลคุยกันรู้เรื่องนะครับ
แล้วที่บอกว่าระยะเวลาเนี่ย
อือหือ
จะเป็นตัวบอกเลยว่า
ครับ
คุณต้องสังเกตพฤติกรรมของคู่ของคุณ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม
อือหือ
หญิงบางคนก็มีอาการนี้เหมือนกันคือวีนแตก
ก็เป็น อ่าฮะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องดูทั้งคู่แหละ
อ่าฮะ ครับ
เพราะเรื่องที่จะพูดต่อไปก็คือเรื่องสมดุล
อืมนะฮะ
นะคะอันนี้ก็คืออยากให้เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตว่า
ว่าอย่าไปคิดว่าคุณเป็นโรงซ่อมคน <laughs> อย่าไปคิดว่าคุณเป็นอาจารย์หมอนักจิตวิทยาเหมือนอาจารย์หมอแพน
<laughs> ขนาดหมอเป็นหมอคิดว่าหมอเรียนมาขนาดนี้
นะครับ อ่าฮะ
จะให้หมอซ่อมคนติดยา
ยังเหนื่อยเลยไหมฮะ
เราซ่อมทาง physical ได้
ครับแต่ mentally บางทีเอาไม่อยู่เหมือนกัน
แต่ทาง เอาไม่อยู่เพราะว่าของเขาเสียแล้ว
นะครับ ดังนั้นนะครับดูประวัติย้อนหลังไปนะครับถ้าแบบว่าเจ้าชู้ประตูดินคำหางไม่มีแล้วก็เรียกว่าลุยดะมันเป็นคนอย่างนั้น
ใช่
มาอย่าไปคิดเปลี่ยนเขานะครับ
วิทย์มีคำถามเพิ่มอีกพี่
เอาเลยครับคุณวิทย์
แล้วถ้ามาติดทีหลังอะเรื่องยาเนี่ย
ก็พี่แพรบอกสมองตายอยู่ดีไหมพี่แพร
แล้วมองก็คือมันโดนทำลายไง
ที่ อืม
พี่อันนี้ผมถามได้ไหมนานไหมครับกว่าเขาจะติดยาเราควรตักเตือนเขายังไงเพราะบางที
คือมัน
ตอนคบกันมันยังไม่ได้ขัดไปถลำขนาดนี้
อ่า อ่า เม็ดสองเม็ดเนี่ยพังเลยไหมพี่
อ่า
เออ
คือยาหนึ่งเม็ดอาจจะทำลายสมมติว่าคุณมี10 ล้านเซลล์
อ่า
อาจจะทำลายไปแค่100
เม็ดแรกอาจจะเฉยๆยังไม่มีอะไรอ่าฮะเม็ดสองเม็ดสามลงไปอีกร้อยอีกร้อยอีกร้อย
อ่า ยังไม่มีอะไร เม็ดที่สองทำลาย เริ่มลงไปอีกลงไป100ลงไปทีละ100 คือมันจะเห็นตอนเห็นมากๆตอนไหนรู้ไหม
อ่าฮะ ครับ
ระยะให้หลัง มันจะมีผลกับจิตใจอะไรตามมาเพราะฉะนั้นคุณจะให้เขาหยุดเขาต้องหยุดเอง
อ่าฮะ อืม
เพราะเขาติด
อ่าฮะดังนั้นนะครับประวัติพวกเหล่านี้อย่านะครับคุณไม่ใช่โรงซ่อมคนคุณไม่ใช่อาจารย์หมอนะครับเพื่อที่จะไปให้โอกาสคนแล้วกลับมาเพราะสิ่งเหล่านี้สามารถจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณได้
ใช่
พฤติกรรมใดที่เป็นพฤติกรรมที่เขาทำซ้ำมาตลอดชีวิตอันนั้นหมายถึงว่ามันเป็นร่องลงไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
โอกาสที่เขาจะทำแบบนั้นสูงหรือทำแน่นอนดีกว่า
ทำแน่นอนแล้วถ้าสมมติตัวคุมเสีย
ทำแน่นอน อ่าฮะ
เสร็จเลย
คราวนี้หนักเข้าไปอีกอย่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงจุดนั้นนะครับหาคนที่คิดว่าเรียกว่า
ใช่
ย้อนมองย้อนกลับไปแล้วเป็นคนธรรมดามีอีกเยอะครับมีอีกเยอะนะครับ
ใช่มีเยอะ
นะให้อาจารย์หมอเขาเป็นคนซ่อมเถอะนะครับอย่าให้เป็นคุณเป็นคนซ่อมเลยอ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์หมอแพนนะครับและคลิปหน้าครับจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราติดตามชมในรายการ
สวัสดีค่ะ
Love Intelligence ครับ ถ้าความรักของคุณกำลังมีปัญหาถ้าคุณคิดว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนเจ้าชู้ทั้งหมดเลยหรือว่าคุณยิ่งอยู่กับใครสักคนแล้วยิ่งรู้สึกว่ายิ่งคุยยิ่งห่างยิ่งคุยยิ่งห่างยิ่งไม่เข้าใจแสดงว่าคุณกำลังไม่เข้าใจความรักในบางเรื่องนะครับคอร์ส New You ครับเหมาะกับความรัก3ประเภท1คือเริ่มต้นจีบกัน2คืออยู่กันมานานแล้วแต่ความรักเริ่มจืดจาง3คือมีคนเข้ามาในชีวิตเป็นปัญหาของมือที่3คอร์ส New You จะบอกอะไรคุณตั้งแต่เข้ามาจีบกันครั้งแรกผู้ชายคิดอย่างไรสมองของเขาคิดอย่างไรนะครับสารเคมีตัวไหนหลั่งออกมาทำให้เขารู้สึกเป็นโปรโมชั่นโอ้โลกนี้สดใสหมดเลยนะครับพยายามจะทำทุกอย่างให้ เอาใจคุณให้ได้แต่ปรากฏว่าในระยะเวลาหนึ่งมันจะหมดโปรเรามีวิธีแก้ไขตรงนี้อย่างไรเราจะเพิ่มต้นทุนความรักตรงนี้ไปได้อย่างไรในช่วงนั้นในช่วงที่คุณกำลังจีบกันมาแล้วอยู่กันไปแล้วนานๆนะครับความรักเดินเป็นเส้นตรงอาจจะดูเหมือนเรียบๆเฉยๆคุณจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้ความรักครั้งนี้รู้สึกว่ามัน colorful แล้วก็มีสีสันแล้วก็สดใสสำหรับคนที่อยู่กันไปแล้วแน่นอนปัญหาในชีวิตมือที่3อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายเลย คงเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ทุกวันนี้นะครับ ยากที่คนเราจะอยู่ด้วยกันเป็น 10 20 30 ปี แล้วก็ไม่มีเรื่องนี้มาข้องแวะในชีวิต แต่ถ้าปัญหานี้เริ่มเกิดขึ้นแล้ว คุณจะบล็อกมันออกไปอย่างไรนะครับ คุณจะมีวิธีการแก้ไขให้เขากลับมาอย่างไง แล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่ เราจะขจัดเขาออกไปจากชีวิตได้อย่างไร โดยให้เราไม่รู้สึกเจ็บปวด และถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ ผมมีวิธีที่จะทำให้เขากลับมารักคุณจริงๆ คอร์ส New You ครับ 9 คลิปทั้งหมด 9 ชั่วโมงเต็ม 5 คลิป แล้วก็ 4 ไลฟ์ดูย้อนหลังได้ไม่จำกัดเวลา เรียกว่าอายุไม่มีหมดนะครับ คุณสามารถจะมาดูทบทวนซ้ำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ New You ครับจะเปลี่ยนคุณให้รักเป็น คุณจะประสบความสำเร็จและสมหวังในความรักจริงๆครับ